โอเคหลังรีพัแล้วเราไปเปลี่ยนจังหวะขึ้นนิดนึงนะครับเยอะไปเยาะไปเยอะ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 หลันี้จะเชิญให้อย่างวันอย่างสดุกเนี่ยลุกมาหน่อยชนะ บอกแล้ววันนี้ดีเจทุกคนเนี่ยสนุกกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะและคืออิเล็กชิกเลิร์ฟนะฮะมาทถึงนี้คุณพี่เบล็จเฟร์รับหล่อเนี่ยเต็มที่หน่อยใช่นะ่า นี่แหละคือชัฟเฟิดุดมหล่ออารมณ์ดีนะฮะขาวตีสไตล์เกาหลีฮะไอยว wake u รอบนี้คนไหนไม่ยอมเต้นนะฮะด้านหลังได้เสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียกันหน่อยนะวันนี้ยิ่งเมายิ่งบันนะฮะมาเที่ยวกับบัตเทงทีวันนี้ต้องเต็มที่กันหน่อยนะครับพี่น้อง